เฮ้ยมันไงวะเฮ้ย ลงมาเล่นดิเอาไป เออไม่ให้เว้ย เฮ้ย แน่จริงลงมา ได้มาเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหจะ รอดไม่ได้ไงอ่ะเฮ้ย มาแล้วมนุษย์ต่างดาวลุยจ้าจ้ายิง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่ล่ะ ยิงก็ได้ไงอ่ะไม่ไหวแล้วไอ้ไอ้ไอ้เลี้ยงหลบยิงเฮ้อ ไอ้นั่นมันก็เล่นเกมเอาเอาเอาเข้าบ้านใครแล้วนะเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอาไปไหนแล้วน่ะเอาเอาเอา แกจะเอ้ยโอ้โห โอ้โห จะเออเออ เออ เออ มันมนุษย์ต่างดาวชั้นไหนกันวะเนี่ย แหมเรานึกว่าเรามนุษย์ต่างดาวชั้น ชั้นไอ้เตะไปดิเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเตะไม่ไปวะ เอ้าทำไมมันเตะไป เดี๋ยวนะชักแม่งแม่งละเฮ้ยเออจะเออจะ เออเออจะ เฮ้ยตัวแก๊บ